เป็นอย่างนี้อีกแล้วเราอ่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
ถ้ามันมีกลไกหรือว่าไอ้เครื่องควบคุมด้วยวิทยาศาสตร์มันก็ว่าไปอย่างนะนี่ ตุ๊กตาพื้นๆเลยนี่ อ๋อไอ้ตัวนี้แหละที่เจ้าสันบอกว่าเป็นคุณยายวรนาถเนี่ย
ค่ะ ตายแล้วน่าเกลียดจริงๆเลย เอาผู้หลักผู้ใหญ่มาล้อเล่นอย่างนี้แม่ไม่ชอบเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคนบาปกรรมจิตมันก็เลยวิปริตไปเองอ่ะ เนี่ยโรดเอาไอ้ตุ๊กตานี่ออกไปจากห้องน้องซะ
ครับ
คิดไปเองเหรอเนี่ย
เน่เขาบอกว่าเขาฝันถึงพวกตุ๊กตาปาฏิหาริย์แบบนี้เหมือนกันนะฮะ
แม่ว่าน่าจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่กระมัง มีอุ้ยเนี่ยเขาเล่าให้เนตรฟัง เนตรเขาก็เลยเก็บอภิวาทภาพต่อนะลูก กาแฟนะ
ดีครับ คุณแม่ฮะ
มีอะไรเหรอโลด อ่ะเราเองงั้นชงกาแฟต่อให้ฉันเลยนะค่ะ ว่าไง
คุณพ่อกลับบ้านดึกๆอย่างนี้ทุกวัน คุณแม่ไม่คิดว่ามันผิดปกติบ้างนะฮะ
ไม่หรอกจ้ะ ทำไมโลดถามแม่อย่างนั้นล่ะลูก
เปล่าครับผมไม่มีอะไรครับ
คุณพ่อน่ะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทใหญ่โต แล้วก็ยังมีหุ้นส่วนอีกตั้งหลายบริษัท วันๆเนี่ยคุณพ่อก็ต้องไปเลี้ยงแขกต่างประเทศแล้วก็เอเย่นต่างจังหวัดไม่เว้นแต่ละคืน แล้วก็ต้องไปประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีก
แต่ผมไม่อยากให้คุณแม่วางใจเกินไปฮะ
โลด พ่อกับแม่น่ะพ้นวัยสวีทแล้วนะจ๊ะ เราอะสนุกกับการทำธุรกิจไม่ใช่มัวแต่มาคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างนี้หรอกลูก เห็นไหมพูดถึงคุณพ่อก็กลับมาพอดี ตื่นมาหรือยังคะคุณออ
ผมขอคุยธุระสักครู่นะ
มีอะไรเหรอคะ
ขอเวลาครู่เดียวเท่านั้นนะ ผมขอกาแฟที่ คุณสุเชื่อเรื่องหมอดูหรือเปล่า
คุณโอถามทำไมคะ
วันนี้ผมให้สินแสทำนายโชคชะตาราศีมา แกทำนายเลยว่า ครอบครัวของเราเนี่ยกำลังจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของปีศาจร้าย
ตายแล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ
แกยังบอกด้วยนะว่า คนในครอบครัวของเราเนี่ย เล่นวัตถุอาถรรพ์ลึกลับ ประเภทพวกสายดำอะไรทำนองเนี่ย
คุณโอก็ทราบไหมคะว่าบ้านเราไม่มีใครชอบเรื่องพวกนี้ วันก่อนนะคะ จะไปกราบหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อท่านยังพูดเลยนะคะว่าเรื่องไสยศาสตร์ เป็นเดรัจฉานวิชา
แต่ผมเองก็ไม่ ปักใจเชื่อเท่าไหร่นะ คือผมเห็นแกทำนายแปลกๆนะผมก็มาถ่ายทอดให้คุณฟัง สุ
คะ
เมื่อไหร่คุณป้าวรนาถจะมาสักทีอะ
อ๋อ คงประมาณ 4-5 วันนะคะคุณโอ
ทำไมแกไม่กำหนดวันให้แน่นอนเราจะได้ไปรับที่สนามบินถูกไง
คุณป้าเนี่ยขี้เกรงใจนะคะไม่อยากให้ใครลำบาก ท่านยังบอกเลยนะคะว่าจะจ่ายค่าเช่าบ้านให้เราแต่สุบอกว่าไม่ต้องค่ะ
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
โอ้ยงานกำลังยุ่งเลยล่ะค่ะ วันนี้คุณสันกลับไวจังค่ะ
อ๋อพอดีไม่มีเรียนตอนบ่ายอ่ะตอนนี้ยังไม่มีใครกลับมาใช่ไหม
ยังค่ะ
เจ้ายุ่งมันเห่าอะไร ถ้าทางเอาเรื่องเชียว ดาวเวียงลองไปดูหน่อยสิ
ค่ะ ข่าวอะไรนะ เจ้ายุ่งข่าวอะไรนะไปข่าวอะไรอยู่ได้อะไป คุณมาหาใครคะ
ฉันมาหาสุดาเรืองจ้ะ ฉันเป็นป้าของเขา ชื่อวรนาถ
อ๋อ คุณป้าวรนาถสวัสดีค่ะ แต่ว่า <laughs> ทำไมสวยจังเลยคะ
เป็นคุณป้าของคุณนาย ก็เท่ากับว่าเป็นคุณยายคุณย่าของคุณคุณ ทำไมไม่แก่เลยล่ะคะ แล้ว คุณท่านเข้ามาได้ยังไงคะ ฉันก็มาตามทางที่มาได้เลยล่ะจ้ะ ก็เห็นใส่กุญแจที่ประตูไว้นี่คะ ก็จะไปยากอะไรล่ะจ๊ะ
ใครมาดาวเวียง
ยายเองจ้ะ ยายวรนาถนี่
คุณน่ะเหรอครับ คุณยายวรนาถคุณ